สนใจสั่งทำได้นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ พันสองห้าสิบ ถึง พันเก้าร้อย นะครับ ของมีพร้อมนะครับ โทรได้ตลอดนะครับ หรือว่าทักทางเพจหม้อแปลงไฟเบาได้นะครับ เพจ เฟซบุ๊ก หม้อแปลงไฟเบาเว้นวรรค หนึ่ง เอ ใหญ่นะครับ แกนนะครับ แกนเหล็ก ประมาณนี้นะครับ